ค่ะ วันนี้ มันทำมันเนื้อค่ะ แต่ว่าต้มไปแล้วแล้วก็ล้างน้ำไปแล้วก็แช่
เดี๋ยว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 เอาใหม่เอา
ค่ะวันนี้จะมาทำลูกชุบ ถ้าเรา ถ้าเรา คือ วันนี้ลิปดาจะมาทำลูกชุบ ถ้าถ้าทุกคนแช่น้ำไว้พอตื่นเช้ามา แล้วก็มากวนกะกะกวนนิดเดียวค่ะ
กวนอะไรคะ
เม็ดถั่วนี้ค่ะ
อันนี้กวนหรือยังคะ
กวนแล้วค่ะ
อืม ใครกวนคะ
ย่ากวนค่ะ
อ้าว พอได้ถั่วแล้วทำยังไงต่อคะ ต้มเสร็จแล้ว
เอาไปใส่ ใส่เครื่องปั่นแล้วก็เอาน้ำ
ใส่อะไรในเครื่องปั่นบ้าง มีถั่ว
ถั่วน้ำกะทิ น้ำตาล
อ๋อ แล้วหลังจากนั้นพอปั่นเสร็จเอามาทำยังไงต่อคะ
เอามาใส่กระทะแล้วก็
อ้าว ไหน
คนๆให้เข้ากันค่ะ
ไหนคะใส่กระทะอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวน้องรีบวางขนมก่อน
ระวังนะคะ อ๋อตอนนี้
ตอนนี้ข้นมากเลยค่ะดูสิ
ตอนนี้เรากำลังคน เอ่อ กวนอะไรอยู่คะ
กวน ของที่ผสมกันแล้วค่ะดูสินุ่มมาก
อ๋ออันนี้มีอะไรบ้างนะคะ มีถั่ว
มีน้ำตาลถั่วแล้วก็ น้ำกะทิค่ะจะเห็นไหมคะเนื้อเนียนืมาก
อ มโอเค
ตอนนี้เดือดแล้ว
เราก็จะคนไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถ้าติดขอบ เพื่อนๆก็ต้อง ต้องทำแบบนี้ไว้ค่ะ
โอเค ระวังนะคะ เดี๋ยวมันจะเทใส่ขานะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำเออมา มาโชว์ขนมชั้นค่ะ
ไหนคะ ขนมชั้น โอ้ สวยมากเลยค่ะ ไหนดูสิคะ แกะดูสิคะ เป็นชั้นๆ ลิปดาทำเองหรือเปล่าคะ
ทำกับป้าเจนค่ะ
เอา ส่วนผสมเรามีอะไรบ้างคะ
มีใบเตย ถ้าใครไม่ชอบใช้สีผสมอาหารก็ใช้ใบเตยเปล่าๆได้ค่ะ
อ๋อ แล้วก็มีอะไรอีกคะ
แล้วก็น้ำกะทิค่ะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ
อืม
ใครชอบหวานเยอะๆก็ใส่น้ำตาลเพิ่มได้ค่ะ
อ่า เราใส่ไปเยอะไหมคะ น้ำตาลของเรา
ไม่เยอะค่ะ
อื ม
ถ้าช ว่าถ้าชอบหวานเยอะๆก็ก็ใส่เยอะๆให้หมดเลยค่ะ
อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออะไรคะ สีผงสีขาวๆคือ ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งคือ
แป้งค่ะ
โอเค
แป้งสำเร็จรูปนะคะ
อืม
ถ้าถ้าใช้ใครเยอะๆก็เอาแป้งสำเร็จรูปเทให้หมดเลยก็ได้ค่ะ
อืม แล้วนี่ขนมชั้นของเรามีกี่ชั้นคะ ดูสิ
มีหนึ่งสองสามสี่ชั้นค่ะ
อ๋อ สี่ชั้น โอเคค่ะ
สี่ชั้นหมดเลย ของดอกกุหลาบจะมีเหมือนกันนะคะ
ไหนดูสิคะ ดูด้านข้างหน่อยดอกกุหลาบ
นี่ที่ไม่เห็นเลย
เดี๋ยวนะคะ ตั้งนิ่งๆค่ะ ตั้งนิ่ง ด้านข้าง ด้านข้างค่ะ
จิ๊บ
อ๋อสี่ชั้นเหมือนกัน
เขาสวยไหม
โอเค
แต่ว่าเดี๋ยวชูวิธีการ ถ้าถ้าอยากฉีกออกก็ฉีกออกเรื่อยๆถ้าใครชอบแบบฉีกออกแล้วก็ขาดขาดขาดนะคะ
อ่า เราต้องฉีกกินเป็นชั้นๆใช่ไหมคะ
บางกินแบบแบบแบบทั้งอันเลยก็ได้ค่ะ
อ๋อ แต่ว่าลิปดาชอบกินเป็นชั้นๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค อ้าว กินให้ดูหน่อยสิคะ
เดี๋ยวกำลังแกะอยู่นะคะ แกะง่ายมากเลยค่ะ
อืม
โอเค
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
โอเค เอาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย